รัฐบาลเยอรมันย้ายบิตคอยน์ รัฐบาลเยอรมันย้ายบิตคอยน์มูลค่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ นักลงทุนหวั่นอาจเกิดการเทขายครั้งใหญ่ นักลงทุนคริปโตครับต้องเตรียมปาดเหงื่อกันอีกครั้งครับ ท่ามกลางตลาดที่ซบเซาหลังหลังทางเอ่อ Arkham Intelligence ครับ บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลเปิดเผยความเคลื่อนไหวว่า สำนักงานตำรวจอาชญากรรมแห่งสหพันธรัฐเยอรมันครับหรือว่า บี เค เอ ครับ ได้ทำการเคลื่อนย้ายบิตคอยน์จำนวน หกพันห้าร้อย BTC หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับไปยังเว็บเทรด ส่งผลให้นักลงทุนทั่วทั่วโลกนะฮะก็ต้องหวั่นว่าจะเกิดการเทครั้งใหญ่ครับ ทั้งนี้ครับจำนวน Bitcoin ที่ได้โอนย้ายออกมาเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของทาง บี เค เอ ที่ถืออยู่เท่านั้นนะครับ เพราะในบัญชีดังกล่าวมี Bitcoin เก็บไว้มากถึง ห้าหมื่น BTC ซึ่งยึดมาจากเว็บไซต์หนังเถื่อน movie ทู เค ดอท ทู นะครับ นอกจากนี้ครับทาง Arkham ระบุข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าทางรัฐบาลได้ทำการแบ่งการโอนย้าย หกพันห้าร้อย BTC ครับไปยัง wallet ใหม่ จากนั้นก็ได้ทำการโอนออกไปยังที่อยู่อื่นอีก สี่ ครั้ง ครั้งละ ห้าร้อย BTC อันประกอบไปด้วยกระดานเทรด Bitstamp นะครับ Kraken และก็ที่อยู่ที่ไม่ได้เปิดเผยอีก สอง แห่งนะครับ นักลงทุนหลายคนมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้คือความต้องการของรัฐบาลเยอรมนีที่ต้องการจะขายบิตคอยน์บางส่วนออกจากคลังครับ และถึงแม้ว่าแรงเทขายจะส่งผลให้ราคาบิตคอยน์ควรที่จะลดลง แต่ปัจจุบันครับราคามันกลับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถึงแม้ว่า ห้าหมื่น BTC นะ ห้าหมื่น Bitcoin นั้นเนี่ยจะคิดเป็นมูลค่ามหาศาลมากในปัจจุบันครับ แต่จำนวนดังกล่าวนั้นเทียบไม่ได้เลยกับรัฐบาลสหรัฐครับที่ถือ Bitcoin เป็นจำนวนมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบหก BTC ครับ หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ในปัจจุบันนะครับ ตามมาด้วยประเทศจีนนะฮะที่ถือ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น BTC นะครับ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็สหราชอาณาจักรครับในอันดับที่สามก็ถือ Bitcoin อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน BTC ครับ คิดเป็นมูลค่าประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยแม้จะมี Bitcoin ที่มาก แต่พวกเขาเหล่านั้นกลับไม่ได้มีการซื้อเพิ่มเติมครับ ซึ่งมีเพียง สอง ประเทศเท่านั้นที่มี Bitcoin เพิ่มขึ้น โดยเริ่มจากเอลซัลวาดอร์ที่มีนโยบายซื้อ Bitcoin เข้าประเทศทุกวัน ซึ่งปัจจุบันครับทางเอลซัลวาดอร์ได้มีการเก็บ Bitcoin ไว้กว่า ห้าพันเจ็ดร้อย BTC ส่วนประเทศที่สองก็คือยูเครนครับที่ได้รับ Bitcoin ผ่านทางการบริจาคครับ ปัจจุบันครับรัฐบาลต่างๆทั่วโลกครับถือ Bitcoin ไว้จำนวนทั้งสิ้น ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า BTC ครับ หรือคิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับบริษัท บริษัทบริษัทเดียวเลยนะฮะ อย่าง MicroStrategy ครับ ที่ถือ Bitcoin กว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานสูงสุด แล้ว แล้วนั้นนะฮะ จำนวนดังกล่าวยังถือว่าไม่มากนะครับ เรียกง่ายๆว่าบริษัทเอกชนเนี่ยถือไว้มากกว่ารัฐบาล แต่อย่างน้อย เราก็ได้เห็นรัฐบาลหลายรัฐบาลถือเอาไว้นะฮะไม่ว่าคุณจะยึดมาหรืออะไรมาก็ตามนะครับแต่ก็สนใจดูจากภาพนะฮะที่ผม ขึ้นเอาไว้นะฮะ อเมริกาเนี่ยอันดับหนึ่งจีนเนี่ยฮะ โอ้โห เหมือนจะต่อต้านแต่เอาจริงมีเยอะนะฮะ อังกฤษรองลงมาเยอรมันเนี่ยรองลงมานะฮะแล้วก็ยูเครนครับส่วนเอลซัลวาดอร์เนี่ยต่อท้ายเลยนะแล้วก็ห่างจากยูเครนนะถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บิตคอยน์เลยนะฮะจากนั้นก็เป็นภูฏานภูฏานนะครับผม แล้วก็เวเนซุเอลาครับที่ประสบปัญหาเรื่องภาวะเงินเฟ้อนะแล้วก็ปัญหาเรื่องของการล้มละลายนะฮะ พูดง่ายๆคือเงินในประเทศนี้ไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็มาฟินแลนด์ครับจอร์เจียนะฮะ หลังจากนั้นบัลเกโรบัลแกเรียนี่ก็ไม่มีแล้วนะฮะบิตคอยน์ และที่ไม่พูดถึงก็คือไม่มีเลย ประเทศไทยล่ะครับอยู่ตรงไหน ประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยผมว่านี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะฮะ มีเพียงไม่กี่ประเทศครับที่ถูกพูดถึงในข่าวแล้วก็ถือบิตคอยน์อยู่จริงๆแล้วก็หลายประเทศเป็นประเทศน่าสนใจมากๆด้วยอย่างฟินแลนด์เนี่ยแน่นอนนะฮะหรือแม้แต่เอลซัลวาดอร์เองนี่ก็ตั้งใจมากทำกันทุกวันซื้อทุกวัน โลกกำลังเปลี่ยนนะฮะ ถ้าคุณค่อนข้างศึกษานะเรื่องของ New World Order นะครับ คุณน่าจะ มีมุมมองบางอย่างนะฮะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของเงินตราของโลกใบนี้นะครับคุณล่ะครับเห็นอย่างไรครับการถือครอง Bitcoin ของแต่ละประเทศแบบนี้โดยรัฐบาล และประเทศไทยเราไม่มีเลยคุณคิดว่าเรากำลังพลาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า หรือรัฐบาลกำลังคิดอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจและน่าตั้งคำถามมากๆนะครับผม ในยุคนี้แล้วแต่กลับไม่สนใจไม่ใส่ใจเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ถือว่าแปลกมากๆเลย ก็ติดตามมาต่อไปครับกับข่าวๆเหล่านี้ครับผมว่ามันจะมี ผลแน่ๆต่อเรื่องของราคา Bitcoin นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับกับ BitcoinCrazy ครับป้าไกด์สุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยครับผม support กันได้ง่ายๆครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆและเติมกำลังใจให้ผมผ่านทาง True Money Wallet นะครับที่ให้ไว้ด้านล่างนี้หรือถ้าเกิดว่ามีปุ่มจอยขึ้นมาใต้คลิปก็กดได้เลยเพื่อเป็นการ support แบบประจำแบบรายเดือนแต่ถ้าไม่มีปุ่มจอยไม่เป็นไรก็ให้เป็นครั้งคราวได้ผ่านทาง True Money Wallet นะครับ ส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency นะฮะไม่รู้จะใช้บริการกระดานเทรดเจ้าไหนดีผมแนะนำ Bybit นะครับ Bybit คือหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกตอนนี้นะครับผม ก็ใช้งานง่ายนะฮะแล้วก็ปลอดภัยมากมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมายนะใครอยากสมัครแบบได้ reward ได้ส่วนลดต่างๆสมัครผ่านลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับดูจบแล้วลงไปดูกันแล้วกันนะครับผมสมัครได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ